ราคาทองคำล่าสุด ราคาทองวันนี้ วันอังคารที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มาดูกันนะครับ ว่าราคาทองวันนี้จะขยับเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางไหนกัน เรามาติดตามพร้อมๆกันเลยครับ ก่อนอื่นฝากเพื่อนๆ ถ้าหากว่ามีข้อสงสัย หรือมีความคิดเห็นเกี่ยวกับราคาทอง สามารถฝากข้อความไว้ที่คอมเมนต์ด้านล่างของคลิปนี้นะครับ คอมเมนต์กันมาเยอะๆเลยนะครับ แล้วเราจะไปพูดคุยกันต่อในคอมเมนต์ด้านล่างนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ มาดูราคาทองวันนี้ ประจำวันอังคารที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ประกาศครั้งที่หนึ่งของวัน ประกาศเมื่อเวลา เก้านาฬิกายี่สิบหกนาที ซึ่งราคาทองวันนี้ เปิดตัวมาก็ปรับเพิ่มขึ้นมาทันทีที่ ห้าสิบ บาท ซึ่งราคาทองในช่วงนี้ก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นมาอย่างต่อเนื่องจากเมื่อสัปดาห์ก่อนที่ปรับลดลงไปนะครับ มาเริ่มกันที่ราคาทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ก่อนนะครับ โดยรับซื้ออยู่ที่บาทละ สองหมื่นห้าพันหนึ่งร้อย บาท ขายออกอยู่ที่บาทละ สองหมื่นห้าพัน สองร้อย บาท มาต่อกันที่ราคาทองรูปพรรณ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ โดยรับซื้อเป็นกรัมอยู่ที่กรัมละ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบหก บาท รับซื้ออยู่ที่บาทละ สองหมื่นสี่พันหกร้อยห้าสิบ บาท สิบหก สตางค์ ขายออกอยู่ที่บาทละ สองหมื่นห้าพันเจ็ดร้อย บาท มาดูกันต่อที่ราคาน้ำหนักทองรูปพรรณ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ มีดังนี้นะครับ ราคาทองครึ่งสลึง เมื่อบวกกับค่ากำเนิดเฉลี่ยที่ ห้าร้อย บาทจะรวมเป็น สามพันเจ็ดร้อยสิบสาม บาท ราคาทองหนึ่งสลึง เมื่อบวกกับค่ากำเนิดเฉลี่ยที่ ห้าร้อย บาทจะรวมเป็น หกพันเก้าร้อยยี่สิบห้า บาท ราคาทองสองสลึง หรือราคาทอง ห้าสิบ สตางค์ เมื่อบวกกับค่ากำเนิดเฉลี่ยที่ ห้าร้อย บาทจะรวมเป็น หนึ่งหมื่นสามพันสามร้อยห้าสิบ บาท ราคาทองหนึ่งบาท เมื่อบวกกับค่ากำเนิดเฉลี่ยที่ ห้าร้อย บาทจะรวมเป็น สองหมื่นหกพันสองร้อย บาท ราคาทองสองบาท เมื่อบวกกับค่ากำเนิดเฉลี่ยที่ หนึ่งพัน บาทจะรวมเป็น ห้าหมื่นสองพันสี่ร้อย บาท ราคาทองห้าบาท เมื่อบวกกับค่ากำเนิดเฉลี่ยที่ สองพันห้าร้อย บาทจะรวมเป็น หนึ่งแสนสามหมื่น บาท ปิดท้ายกันที่ราคาทองสิบบาทนะครับ เมื่อบวกกับค่ากำเนิดเฉลี่ยที่ ห้าพัน บาทจะรวมเป็น สองแสนหกหมื่นสองพัน บาท โดยค่ากำเนิดเฉลี่ยดังกล่าว เราคิดคร่าวๆอยู่ที่บาทละ ห้าร้อย บาทนะครับ แต่ว่าในความเป็นจริง ร้านทองแต่ละร้านจะคิดเรทค่ากำเนิดที่มีค่าไม่เท่ากันนะครับ ทางที่ดีก่อนที่เราจะทำการซื้อขายทอง ไม่ว่าจากร้านทอง ร้านไหนก็ตาม เราต้องสอบถามทางร้าน ว่าทางร้านคิดค่ากำเนิดอยู่ที่เท่าไหร่ แล้วเราค่อยนำค่ากำเนิดนั้น มาบวกกับราคาทอง ที่เราจะทำการซื้อขาย แล้วเราจะได้ทราบราคาทองที่แท้จริง จากร้านนั้นๆกันนะครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นการรายงานราคาทองวันนี้ ส่วนวันพรุ่งนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงราคากันอีกครั้ง เราจะจัดทำคลิปแล้วแจ้งให้ทราบในคลิปถัดๆไป เพื่อนๆสามารถติดตามโดยการกดปุ่ม Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนว่ามีคลิปใหม่ๆออกมากันแล้วนะครับ และถ้าหากว่าชื่นชอบสามารถกดไลค์กดแชร์คลิปนี้กันได้ นอกจากนี้แล้วเรายังมีคลิปสาระดีๆที่นำมาฝากสามารถกดชมได้จากช่องของเรานะครับ สุดท้ายนี้ก็ต้องลากันไปก่อน สวัสดีครับ